กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยที่จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์แบบภาพรวม หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว แล้วก็คนโสดสนิท จากนั้นก็เป็นคนที่มีคู่ครองที่แต่งงานกันแล้วตามลำดับไปนะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ ยังไงถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แต่ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ อืม แล้วเนี่ยผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะ มาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ความรักคนวันอาทิตย์ในแบบภาพรวมหรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ย ในเดือนนี้คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเลยนะ คุณจะมีความแข็งกร้าวแล้วก็ดุดันในตัวเองนะ ดูคุณจะไม่ค่อยยอมอ่อนข้ออะไรให้กับคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะ หากว่าไม่พอใจอะไรเนี่ย คุณก็จะเดินแยกทางแยกถอยห่างออกมาจากตัวเขา ไม่อยากที่จะติดต่อกัน หรือว่าอยากจะเสวนาอะไรด้วยกันนะ เนี่ยแล้วพอเขาเห็นถึงความจริงจังของคุณแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ยก็เริ่มทำใจเหมือนกับยอมอ่อนข้อให้กับคุณนะ กลายเป็นว่าตัวเขาอะเริ่มอยากที่จะยอมแพ้คุณนะ เพราะว่าอยากที่จะประคองรักษาสถานการณ์ความรักให้มันยังคงอยู่ต่อไปอะ Wheel of Fortune บอกว่าสถานการณ์ความรักในเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาระหว่างคุณกับคนรักนะครับ อย่างเช่นว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายยอมกับเขามาตลอดอะ แต่ตอนนี้มันกลับเปลี่ยนไปนะ กลายเป็นว่าตัวเขาต้องเป็นฝ่ายยอมคุณบ้าง แล้วก็พยายามมอบสิ่งดีๆทำอะไรดีๆให้กับคุณนะเพื่อที่จะเสริมสร้างความรักความมั่นคงที่ดีให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ปัญหาก็คือไอ้เรื่องราวความรักของคุณเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของการที่ต้องรอคอยนะ คือสิ่งดีๆที่ต้องการเนี่ย มันอาจจะยังไม่มาถึงในตอนนี้อ่ะ เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าตัวคุณอ่ะ จะอยู่ในช่วงของการที่ต้องพักตัวพักใจอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองอยู่มากกว่านะ เนี่ยเหมือนกับว่าคุณอาจจะอยากอยู่ตัวคนเดียวอ่ะทำให้คู่ของคุณนะที่เขาพยายามเดินหน้าทางความรักอยู่ตรงเนี้ยก็ต้องรอคอยในการกลับมาของคุณเช่นกันนะรวมๆแล้วอ่ะไอ้ความรักที่ดีต่างๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาต้องการนะครับ ก็ขอให้คนที่ทำตัวแข็งก้าวมึนตึงอยู่ตรงเนี้ยทำอะไรโดยยึดถือความพอดีความเหมาะสมไว้บ้างก็ดีนะครับ ถ้าหากว่าคุณยังคงรักเขาอยู่เหมือนเดิมอะ แล้วไพ่สรุปเนี่ยก็มาบอกถึงเรื่องการที่ยังยึดมั่นรักษาความรักเอาไว้นะคือพยายามทำหน้าที่ของคนรักที่ดีมอบสิ่งดีๆให้แก่กันอยู่อะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวพวกคุณนะเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้อะครับแต่พอมันเริ่มจะมีการแตกแยกมีสัญญาณของการเดินแยกจากกันออกมาเนี่ย คนคนนี้ก็เริ่มให้ความสำคัญกับความรักขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยอะ เนี่ยพอคุณเริ่มมึนตึงใส่เขาเขาก็เริ่มใส่ใจคุณขึ้นมานะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้เรามาดูไพ่ความคิดความรู้สึกของเขากันบ้างนะ อืมจากหน้าไพ่เนี่ย ไพ่เจ็ดเหรียญบอกว่าตัวเขาอ่ะก็รู้สึกถึงการหยุดนิ่งลงไปทางความรักระหว่างคุณกับเขานะเขาก็รอคอยในผลลัพธ์ผลดีที่เขาเดินหน้ากับคุณอยู่อ่ะ เนี่ยไพ่สเตนบอกว่าตัวเขาก็เริ่มที่จะอยู่ใต้อานัตในการควบคุมของคุณนะเขายอมให้คุณเป็นฝ่ายที่เหนือกว่านะ รวมไปถึงอดทนพยายามที่จะเดินหน้าฟันฝ่าปัญหาต่างๆให้ความรักมันกลับมาดีด้วยเนี่ย ไพ่สามถ้วยบอกว่าเขาก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะ เขาก็พยายามมอบความรักแล้วก็พยายามสร้างสถานการณ์ความรักที่มีกับคุณอะให้มันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกันให้ได้นะครับ และไพ่สิบไม้เท้าบอกว่าเขาอาจจะมีความทุ่มเทจริงจังในการเดินหน้าในตรงจุดนี้อย่างมากเลยอะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้เขาก็บอกให้พวกคุณน่ะควรจะหันหน้ามาพูดคุยตกลงในเรื่องราวความรักกันไว้ดีกว่านะ ตัวคุณน่ะก็อย่าไปนิ่งมึนตึงหนีห่างจากตัวเขามากเกินไปนะครับ ปัญหาความขัดแย้งต่างๆทางความรักเนี่ย ยิ่งนิ่งเงียบอ่ะจะยิ่งรุนแรงแล้วก็บานปลายขึ้นได้นะ ควรจะหันหน้ามาพูดคุยกันไว้ก่อนดีกว่าครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทวันอาทิตย์เนี่ยดูแล้วมันก็อาจจะยังไม่มีแนวโน้มที่ดีทางความรักที่จะเกิดขึ้นมานะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีปัญหาแล้วก็ไม่มีความสุขในชีวิตนะครับเนี่ยไพ่หกไม้เท้าอ่ะตัวคุณอ่ะก็มีสิ่งดีๆที่จะเดินหน้าใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสบายใจอยู่อ่ะเพราะว่าดูแล้วอ่ะคุณอาจจะไปรักใครชอบใครอยู่หรือไม่ก็มีคนมาชอบคุณนะแต่ว่าไพ่สามดาบมันรออยู่อ่ะแสดงว่าความรักที่จะเกิดขึ้นในตรงนี้มันน่าจะไม่ใช่สิ่งที่ดีกับใจคุณสักเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยคุณก็เริ่มมีความลังเลอยู่เหมือนกันนะว่าจะเปิดรับกับความรักครั้งนี้ดีหรือเปล่าอ่ะเหมือนกับว่าอะไรเดิมๆที่คุณเป็นอยู่มาเนี่ยแบบโสดๆอ่ะมันก็ดีอยู่แล้วไงคุณก็มีความสุขตรงจุดนี้ดี เนี่ยคุณก็เลยยังไม่ผลีผลามแล้วก็เดินหน้าอะไรกับความรักในตอนนี้นะตัวคุณอ่ะก็จะวางท่าทีนิ่งๆแล้วก็พิจารณาดูสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบไม่ประมาทอ่ะ หากมันดูไม่ดีแล้วก็ไม่มีความชัดเจนอย่างที่คุณต้องการเนี่ยคุณก็จะปล่อยวางกับมันไปมากกว่านะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่ราชินีพระจันทร์นะคุณนะก็ไม่รู้นะว่าเขาคิดอะไรกับคุณกันแน่นะเพราะเขาก็มีสิ่งที่ปิดบังคุณอยู่ แล้วไพ่อัศวินดาบเนี่ย ตัวเขาเองก็ไม่ได้มีความรักความหวานชื่นที่ดีให้กับคุณมากสักเท่าไหร่นะแถมเขาเองก็รู้อยู่ด้วยนะว่าคุณไม่ชอบอะแต่เขาก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะทำให้ความรู้สึกมันดีขึ้นมากกว่านี้นะ คือเขาก็มีความเป็นตัวเองสูงมากอะ ดูตัวเขาก็ไม่ค่อยยอมคุณสักเท่าไหร่อะ แล้วไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่เขาก็รู้สึกดีๆแล้วก็อยากที่จะเดินหน้าสานสัมพันธ์กับคุณอยู่เหมือนกันนะแต่ในขณะเดียวกันนะเขาก็มองในเรื่องหน้าที่การงานสิ่งที่เขาทำอยู่เป็นสิ่งสำคัญด้วยอะ แล้วไพ่หกดาบเนี่ยก็เป็นการมาบอกว่าตัวเขาอ่ะก็ยังไม่อยากที่จะยึดติดแล้วก็หยุดอยู่กับตัวคุณนะเขาพร้อมที่จะเดินหน้าแยกตัวออกไปไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้อยู่เสมอเลยอะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าออราเคิลจะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมไพ่เป็นเนี่ยมันจะเป็นการที่คุณน่ะได้เห็นถึงสัญญาณความจริงบางอย่างก่อนไงมันก็เป็นข้อมูลที่ดีอะที่คุณจะสามารถนำมันมาคิดตัดสินใจในความรักที่เกิดขึ้นได้อะว่าจะเอายังไงกับมันต่อไปนะ บางทีความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูความรักให้กับคนที่มีคู่ครองกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่คนที่มีคู่เนี่ยใบแรกก็เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะดูแล้วคุณก็ยังคงมีความรักที่มั่นคงมีความสุขที่ดีกับคู่ของคุณอยู่ ถึงแม้ว่าไพ่คิงดาบจะบอกว่าคุณนะ อาจจะเคยมีปัญหาความขัดแย้งมีปัญหาที่มึนตึงกับตัวคู่ของคุณมาก่อนนะแต่แล้วเนี่ยไพ่เดอะซันบอกว่าคุณก็จะพบเจอหนทางที่ดี เห็นถึงช่องทางที่จะเดินหน้าพัฒนาความรักให้มันย้อนกลับมาสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้อะ เนี่ยคุณจะพบเจอหนทางที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็กลับมารักกันได้อย่างดีเหมือนเดิมนะครับ อืม ทีนี้เรามาดูกันแล้วว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในความคิดของเขาเนี่ย จะเห็นได้ว่าเขาอ่ะจะมีการหยุดนิ่งหยุดพักกับสิ่งเดิมๆเก่าๆที่เขาเคยเป็นมานะอาจจะเป็นการหยุดยุติในเรื่องราวปัญหาที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาก็ได้อะ สิ่งเดิมๆที่เขาคิดเชื่อแล้วก็ทำกับมันมาเนี่ยเขาจะเริ่มหยุดในสิ่งนั้นนะครับ แล้วไพ่อัศวินไม้เท้าบอกว่าเขาจะเริ่มมีความตื่นตัวจริงจังในการเดินหน้าพัฒนาความรักที่มีกับคุณในตอนนี้นะ เพื่อที่จะรักษาความรักที่มีกับคุณเอาไว้ให้ได้อะ และไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยบอกว่าเขาอ่ะก็มีความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะแล้วก็ต้องพยายามเก็บงำเก็บเงียบความรู้สึกของตัวเองเอาไว้อะ มีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็ต้องเก็บไว้ในใจมากกว่าแล้วก็ต้องเสียสละความรู้สึกที่แท้จริงของเขาไปอ่ะ เนี่ยดูเขาจะต้องอดทนแล้วก็ยอมกับคุณมากขึ้นนะ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกให้คุณอ่ะเปิดใจให้กับความรักที่มีตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวเขาอ่ะพยายามอย่างมากเลยนะที่จะเดินหน้ารักษาความรักแล้วก็ทำสิ่งดีๆต่างๆให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ หากว่าเคยมีปัญหาอะไรกันมาเนี่ยแล้วคุณก็วางตัวนิ่งๆเมินเฉยใส่เขาอ่ะคุณก็ควรจะปล่อยวางความรู้สึกตรงนั้นนะแล้วก็เปิดใจให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะพบเจอความรักที่ดีมีความสุขสมหวัง หาทางออกที่ดีในเรื่องราวต่างๆทางความรักของคุณได้นะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ